อันนี้จะมาอยู่กี่วัน
เออ10 วัน 9 คืนกลับวันที่ 10อะ
ภาวนาแล้ว ภาวนาตัวแล้ว ว่าจะอยู่9 คืน 10 วันเนี่ยนะ
ก็คือกลับวันที่
ต่ออีกไหม
10
ต่ออีกนะ
ต่ออีกคือหนูจะต้องไปจีนนะคะ
ลอง จะไปจีนวันที่ไหนล่ะเท่าไหร่
หนูยังไม่แน่ใจค่ะ
ถ้าหากไปหลังอีก5
จะต้องไป
วันได้ก็อยู่อีก5 วัน จะดี นะ
หลังอีก5 วันได้ก็อยู่ต่ออีก 5 วันใช่ไหม
อยู่อีก5 วัน 5 วันนะ ภาวนาตัวนี่ไม่เป็นไร ถึงจะภาวนา10 วันแต่เราขออยู่ ตั้งจิตตั้งใจขออยู่ประพฤติพรหมจรรย์อีกต่ออีก5 วัน นะให้มันครบ15 วัน นะสำหรับแอนนี่นี่อยากจะให้อยู่นานๆจะดีให้ครบสูตรมันตัวนี้อย่างที่หลวงพ่อเคยบอกไว้ไง15 วัน เราต้องตั้งจิตตั้งใจจริงๆนะ ตั้งใจจริงๆเพราะเรามาเพื่อที่จะให้มารู้มาเห็นธรรม ว่าธรรมะมันเป็นยังไง มันเป็นตัวอะไรกันแน่ มีแต่คนเรียนธรรมะกันหมดทั้งบ้าน เรามาทีหลัง ใครๆก็บอกว่าธรรมะดี เรียนแล้วเนี่ยมีความสุขทุกข์ลดน้อยลงใครๆก็อยากจะให้เรามา ทั้งบ้านเลยอยากให้เรามามันเป็นอะไรกันแน่เราต้องมาพิสูจน์ ใช่ไหมล่ะอันนี้คือมาพิสูจน์เมื่อมาพิสูจน์แล้วต้องตั้งใจจริงๆตั้งใจตามที่หลวงพ่อบอกและก็ที่ครูบาท่านได้เทศน์สั่งสอนไว้ แล้วนำกลับไปปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติจริงๆอย่าปฏิบัติแบบ ขอไปทีเพราะเราตั้งใจบุญกุศลเป็นของเรา เราจะออกห่างจากนรกได้มากน้อยขนาดไหน ออกห่างจากสัตว์เดรัจฉานผู้ต่ำต้อยได้มากขนาดไหน ออกห่างจากเปรตและก็อสุรกายได้มากน้อยขนาดไหน ก็อยู่ที่ตัวของเราเองเป็นผู้ ให้ออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ และนานไปเราก็ออกห่างจากมนุษย์อีก ออกห่างจากเทวดาอีก ออกห่างจากพรหมอีก สิ่งเหล่านี้เราต้องออกห่างจากมันให้หมด เพราะที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นของสมมุติเท่านั้นเอง ของสมมุติย่อมเป็นของสมมุติ เราจะเก็บของสมมุติมาไว้ไม่ได้ ถ้าหากเราเอาของสมมุติมาไว้เป็นของเราแล้วเราจะไปไหนไม่ได้ เราจะติดอยู่ในนี้แหละ ติดอยู่ในนี้แหละให้จำไว้จะไปไหนก็ไปไม่ได้ ติดอยู่ในโลกนี้แหละ เปรียบก็เหมือนติดอยู่ในขวดนี้แหละ31ภูมิอยู่ในขวดนี้ทั้งหมดติดอยู่ในนี้ออกไม่ได้ 31ภูมิ ที่พูดมาเมื่อกี้นี้ นะ มันมีปลีกย่อยของมันอีก สวรรค์ก็เป็นแต่ละชั้นพรหมก็แต่ละชั้น จะอยู่ในนี่หมด สัตว์นี่ อบายนี่อยู่ข้างล่าง เป็นที่ไม่สบายอยู่ข้างล่าง มนุษย์อยู่ติดกับสัตว์นะ เดรัจฉานอยู่ตรงนี้มนุษย์อยู่ติดตรงนี้ อยู่ติดติดกันใกล้ๆกัน เราเห็น สุนัข เห็นสัตว์ทุกชนิด มันจะรับประทานอาหารกินข้าวกินน้ำว่างั้นเถอะขับถ่ายระบายของเสียทั้งหลายก็ข้างถนน ต่อหน้าคนมันก็ไม่อายแล้ว มันจะขยายพันธุ์สืบพันธุ์กันยังไงมันก็เอาข้างถนนไม่มีความอับอาย นี่คือเดรัจฉานผู้ต่ำต้อย มนุษย์ก็ว่าดีกว่าเดรัจฉานแล้ว มีความรู้สึกนึกคิด มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่แต่เดรัจฉานไม่มี ตัวตอนมันตัวเด็กๆเล็กๆอยู่มันดูดนมแม่มันอยู่พอโตขึ้นมามันก็เอาแม่มันมาซะ สืบพันธุ์ซะ มนุษย์ทำไม่ได้ เพราะเป็นผู้มีความกตัญญู เป็นผู้ที่ดีกว่า ว่างั้นเถอะเป็นผู้ประเสริฐกว่าเดรัจฉาน เทวดาก็ว่าดีกว่ามนุษย์ มนุษย์ได้ร่างเน่าร่างเหม็นเท่านั้นเอง อายุเราก็ยืนยาวกว่าเรามนุษย์ทั้งหลายห่างไกลกันลิบลับนัก เราพรหมก็เช่นเดียวกันอยู่ที่ข้างบน เราเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าทุกคน ที่อยู่ในขวดนี้พูดง่ายๆ31ภูมิเรายิ่งใหญ่หมด ที่แท้ก็อยู่ในขวดเหมือนกัน มนุษย์ว่าเป็นผู้ดี มีความประเสริฐแล้ว ดีกว่าสัตว์แล้ว พอครอบสมมุติว่าครอบครัวหนึ่ง มีลูกอยู่ 2-3 คน เลี้ยงลูกมาได้เป็นอย่างดี แล้วลูกนั้นก็ เป็นลูกกตัญญู ถึงแม้ว่าจะได้รับรางวัลดีเด่น ในประเทศหรือในโลกนี้ก็แล้วแต่ว่าเป็นลูกกตัญญู แต่พอตายไป ความตายไปปิดกั้นไว้หมดแล้วทีนี้ จำไม่ได้แล้วลูกก็มาเอาแม่ตนเองได้ ลูกก็ไปฆ่าพ่อได้ พ่อก็มาฆ่าลูกได้ แม่ก็ไปเอาลูกเป็น สามีเป็นภรรยาได้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่ในนี้ ทั้งที่ตัวเป็นมนุษย์ ตัวเป็นมนุษย์ เอาความตายปิดกั้นเท่านั้นเอง จะดูถูกเดรัจฉานผู้ต่ำต้อยยังไงล่ะ เทวดาก็ว่าตนเองดีกว่ามนุษย์ ดีกว่าเดรัจฉานอีกหน่อยก็ต้องตาย เวียนว่ายตายเกิดมาเป็นเดรัจฉานมาตกนรกพรหมก็เช่นเดียวกันหมุนเวียนกันอยู่นี่ ออกไม่ได้ เราต้องออกจากขวดนี้ให้ได้ เพราะในขวดนี้มันมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ความสุขความทุกข์ทั้งหลายอยู่ในขวดนี้หลอกล่อเราไว้อยู่ พออยู่มานานมานานมา มีผู้หาวิธีที่จะออกจากขวดนี้ ทำทุกวิถีทางที่จะออกจากขวดนี้ ใช้เงินทองสารพัดอย่าง เราบริวารความสุขทุกชนิดเพื่อจะออกจากขวดนี้ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ แต่พอมาทำวิธีที่ได้สอนไว้นี้นั่นแหละเป็นคำสอนของบุรุษคนนั้น บุรุษองค์นั้น ที่เข้าเฝ้าเพียรภาวนาหาสติปัญญาความคิดของตนเองออกจากขวดนี้ได้พอออกจากขวดนี้ได้โอ้ยมันมีความสุขจริงๆมนุษย์มันติดอยู่ในขวดนี้เท่านั้นเอง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสข้าวของเงินทอง ออกมาแล้ว ก็สงสารคนอยู่ในขวด มนุษย์คนนี้ก็กลับเข้ามาอีก สั่งสอนอีกใครอยากจะออกจากขวดบ้างมันมีแต่ความสุข ขวดนี้มันมีรูปรสกลิ่นเสียงมีของเน่าของเหม็นทั้งนั้นไม่มีอะไรดีเลย เห็นชัดเจนหมดเลยทีนี้ ก็หาทางออกจากขวดนี้กัน เราบริวารเราสาวกทั้งหลายก็มาเรียนรู้ด้วยเรียนรู้แล้วก็ออกจากขวดได้กันเป็นพวนเลยทีนี้ เรา มนุษย์เทวดาพรหม พากันมาเรียนรู้กับมนุษย์คนนี้ จนสุดท้ายก็เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อออกมาได้แล้วนี่ก็ไม่มีใครเห็นแก่ตัวก็กลับเข้ามาในขวดอยู่ มาสอนในขวดนี้เพราะว่าร่างกายนี้จะเอาออกมาไม่ได้ ต้องปล่อยให้ร่างกายนี้ทิ้งไว้ในนี่ก่อนเมื่อทิ้งในนี่เราถึงจะออกได้ เรามาติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสล่อเราไว้เราออกไม่ได้ ถ้าจะเปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนลิง พวกเราคงเคยได้ยินกันอยู่ ลิงเนี่ยบางประเทศเนี่ยนะเวลาเขาจะจับมันเนี่ยเขาจะเอากับดัก ไปตั้งไว้ในป่าเอากับดักที่มีลิงอยู่แล้วเอาถั่ว เข้าไปใส่ ไว้ในกับดัก ให้ลิง เอามือล้วงเข้าไปแล้วไปจับเอาถั่วตัวนั้น พอล้วงไปแล้วปั๊บมันกำถั่วแล้วมันไม่ยอมออกมันไม่ยอมปล่อยมันจะเป็นหมัดมันล้วงเข้าไปพอดีกับรูนั่นรูนั้นล้วงเข้าไปแล้วปั๊บ จับถั่วแล้วมันเอาออกจากรูนั้นไม่ได้ กับดักนั้นก็ติดมือมันอยู่นั่นแหละ มันปล่อยไม่ได้ คนถึงไปดักเอามันเพราะมันโง่ มันไม่ยอมปล่อยถั่วตัวนั้น มีอยู่นะประเทศทางแอฟริกาหรือทางอินเดียเนี่ยมีอยู่ หลวงพ่อเคยอ่านหนังสือเจออยู่นะตรงนี้นะ ลิงกำถั่วตายเพราะถั่ว โง่เพราะว่าไม่รู้จักวิธีปล่อย เช่นกัน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันอยู่ เราหลงกันอยู่เราติดกับสิ่งเหล่านี้อยู่ออกไม่ได้นะ ทั้งที่วิธี ปล่อย มือ เพื่อที่จะ เอามือออกมาเนี่ยไม่ต้องกำถั่วปล่อยด้วยความโลภของมันนะ ก็ออกมาก็ง่ายๆเราก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่ของเราเปรียบเหมือนถั่วมันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเจ้าลิง เขามาล่อเราไว้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสข้าวของเงินทองวัตถุสิ่งของทุกอย่างความสุขความทุกข์ดีใจเสียใจทุกอย่างล่อเราไว้ดึงเราไว้เท่านั้นเอง เราไปจับเอามาทีละอันละอันละอันละมายึดไว้เป็นของตนเองหมดนะ คิดดูมันก็ออกไม่ได้ที่ มันต้องปล่อยสิ่งเหล่านี้มันต้องปล่อยถั่ว ปล่อยมือเอาถั่วไว้ที่ตามเดิมของมันมันก็ออกมาได้ ลิงจนถึงครั้งสมัย พุทธกาล อาจจะก่อนพุทธกาลอีกก็ได้จนมาถึงลิงปัจจุบันนี้ ก็หาวิธีเอามือออกจากกับดักไม่ได้จนเดี๋ยวนี้นะ ที่ดู มนุษย์ก็เช่นเดียวกันเราเทพเราพรหมก็เช่นเดียวกันออกไม่ได้นะ แต่มนุษย์เทพพรหมนี่ดีหน่อยนึง ที่มีผู้มาสอน แล้วจดจำแล้วตั้งใจปฏิบัติตามนั้นออกจากขวดได้ นี่ มันไม่ยากเลยวิธีการปล่อยถั่ว เห็นไหมตั้งใจนะ เนี่ยยกตัวอย่างอุทาหรณ์มาให้ฟังมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ถ้าหากเราตั้งใจทำจริงๆแล้ว หลวงพ่อถึงไปพูดที่ไหนก็กล้ารับประกันได้เลย ไม่มีใครถึง15 วันสักคนที่มาอยู่ในวัดนี้ นี่ ปล่อยถั่วกันหมดแล้ว เพียงแต่ปล่อยเม็ด2 เม็ดเท่านั้นเอง มันยังกำไม่อีกหลายเม็ดอยู่ ยังติดอยู่ นะ ถ้าตั้งใจกันอย่างนี้ นะมันก็จะ ปล่อยถั่วได้หมดทุกเม็ด เราก็จะออก จากขวดได้แล้วทีนี้ ให้ตั้งใจจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เห็นไหมวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครบ7 วันแล้วเนี่ยวันนี้นะ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็มากันอีก นะให้ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติจริงๆอยู่ข้างนอกก็เหมือนกันให้มีสติเท่านั้นเอง เดินเที่ยวในห้าง ก็รู้ว่าเดินเที่ยว อยากได้ก็รู้มันอยากได้ เท่านั้นเอง เราไม่เอาเราเดินเฉยๆก็พอแล้วเราเดินแล้วเราพิจารณาทำความอยากที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเราเท่านั้นเองมันจะมีอะไรล่ะ บุญก็เป็นของเรา ความสุขก็เป็นของเรา ถั่วเราก็เริ่มปล่อย ใช่ไหม เราไม่ต้องเอาแล้วเริ่มปล่อยถั่วทีละนิดทีละนิดนั่น มันดีขนาดไหนล่ะ ตรงกันข้ามกับคนอื่น จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คนนั้นจะมีเงินมีทองมากมายจะเรียนสูงๆยังไงก็แล้วแต่ ความทุกข์ทางใจมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี ความทุกข์ทางกายก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่รู้เท่านั้นเองคิดว่า เรามีเงินมีทองมีอำนาจวาสนาเราหาเงินเอาเงินทองไปซื้อ เราก็มีความสุขขึ้นมาแล้วจ้างเราก็มีความสุขขึ้นมาแล้ว นั่นแหละเขาคิดผิดกันอยู่หลอกตนเองอยู่ เพราะรูปประขันเห็น รูปประขันตัวนี้มันเป็นของสมมุติ รูปประขันเห็นของสมมุติพูดง่ายๆของสมมุติเห็นของสมมุติ ไม่เข้าใจหรอกได้แต่รู้เฉยๆไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เหมือนลิงนะเอามือเข้าไปแล้วมันทำให้ออกไม่ได้ตอนนั้น ไม่เข้าใจเลย มันมีนิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้ามันปล่อยถั่วไปปุ๊บมันก็ออกมือมือมันก็ออกมาได้แต่นี่มันไม่ยอมปล่อยนิดเดียวเท่านั้นเองมันก็ติดอยู่ในนั้น มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ความสุข ที่เกิดขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ว่าเป็นความสุขที่แท้จริงทั้งๆเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวก็ตัวเองก็ไปวิ่งหาเดี๋ยวก็ไปวิ่งหา พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านทำมาก่อนพวกเราแล้ว พระองค์เป็น ลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำไปจะขึ้นครองราชย์อยู่แล้วอีกไม่กี่วันอยู่แล้วอีกกี่ราตรีอยู่แล้วคิดดูสิ พระองค์ทำมาหมดแล้วเงินทองเข้าของพระองค์มีมากมายกว่าใครในแผ่นดิน เราบริวารก็มีคิดดูสิพระองค์ทำมาหมดแล้วไม่มีความสุขที่แท้จริง คิดดูยังทิ้งได้เลย นะเราความสุขเล็กๆน้อยๆทิ้งมาเพื่อที่จะมาปฏิบัติ นะ มาปฏิบัติเพื่อที่จะเข้าไปรู้เข้าไปเห็นความจริงจริงๆว่าโลกนี้ มันอยู่ในขวด มันเป็น ของสกปรกของเน่าของเหม็นอยู่ในขวดถ้าเราออกจากขวดได้จะกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำข้างนอกสุขสบายยิ่งกว่าอะไรซะอีก ทำไมไม่มาเรียนรู้กันแค่นิดเดียว เรียนรู้ลงที่กายกับใจเท่านั้นทำไมไม่เอากัน นั่น นะให้ตั้งใจจริงๆนะไอ้นี่นะ แม็กล่ะเป็นไงบ้าง
ครับก็ เห็นความคิด เห็น การเคลื่อนไหวของร่างกายแต่ว่าความคิดบางความคิดที่เพิ่งเกิดมานี่มันเห็นแล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ เรื่อยๆหลายครั้ง
มันจะเป็นอย่างนั้น เราจะดับความคิดไม่ให้มันไม่คิดไม่ได้เมื่ออยู่ในโลกสมมุติ เพราะมันไม่ใช่แดนที่ปลอดภัย นะแดนที่ปลอดภัยนั้นคือพระนิพพาน ในพระนิพพานเนี่ยมันไม่มีความคิด แต่เมื่ออยู่ในโลกสมมุติมันจะมีความคิด มันคิดร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งเราก็มีที่รู้ รู้เท่าทันความคิด เท่านั้นเอง อย่าไปฝืนพยายามดับมันโดยเด็ดขาดเรามีหน้าที่รู้ อารมณ์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเรามีหน้าที่รู้ แล้วมันจะดับไปของมันเองความคิดก็เช่นเดียวกันมันก็ดับมันไม่ต่อแล้ว มีแต่ครั้งแรกๆเท่านั้นเองที่เขามาเห็นธรรมสังเกตไหม พอเราเห็นความคิดปั๊บล่วงไปปั๊บมันล่วงไปเรียบร้อยแล้วปั๊บอารมณ์ทั้งหลายเข้ามาปั๊บ อารมณ์ก็ดับ อารมณ์เข้ามาปั๊บมันก็ดับเพราะอะไรมันถึงดับ
มันเป็นธรรมชาติของ
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะ
เป็นปัญญา
เราไม่คิดต่อ ธรรมชาติมันเกิดดับของมันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะเราเห็นเกิดกับดับเกิดกับดับใช่ไหมล่ะ เมื่อก่อนมันก็เกิดกับดับอย่างนี้แหละแต่เราไปคิดต่อ ใช่ไหม เราไปคิดต่อตัวพวกนี้เท่านั้นเอง ถ้าเราไม่คิด ก็จบ พอมันเราห้ามไม่ให้มันไม่คิดก็ไม่ได้ ครั้งแรกๆเท่านั้นที่มันอารมณ์เข้ามาหาแล้วมันดับไป เราไม่คิดต่อ ไม่ต้องคอยบอกว่าเราว่าคิดให้รู้ว่าคิดไม่ต้องคอยบอกคอยเตือนแล้ว ในขณะนั้น มันมีกำลัง มันมีสมาธิดี นะ ย่อมเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหลายย่อมดับไปเป็นธรรมดา คือมันไม่มีมลทินไม่มีธุลีอยู่ในดวงตาคืออยู่ในดวงจิต มันไม่มี เมื่อมันไม่มีแล้ว มันก็เห็นข้างนอกเกิดดับเกิดดับเท่านั้นเอง ตัวของมันก็ไม่ไปคิดต่อในขณะนั้นมันมีปัญญาเต็มที่ แต่พอมาอีกระยะหนึ่ง 2-3 วันหรือ 4-5 วันบางคน 2-3 อาทิตย์ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแต่มันไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิมนั้นก็คือ ธรรมชาติทั้งหลายอารมณ์ทั้งหลายมันก็เกิดดับ เราก็รู้เห็น มันดับเรารู้เท่าทันมัน มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว พอเข้าใจนะตรงนี้เราจะไม่เหมือนเมื่อก่อน เราจะรู้เราจะเข้าใจชัดเจนว่าเราไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะให้มีความเพียรทำนะ ต่อไปถ้ามีเวลาก็มากันอีกนะ เรียนจบหรือยัง
ครับกำลังขึ้นปีสาม
มีสามนะทั้งหมดนี่เหมือนกันใช่ไหม นั่นแหละนะจำไว้ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็มากันอีกนะแล้วดาวล่ะเป็นยังไงบ้างลูก
ก็นิ่งขึ้นค่ะพอรู้บ้างเงี้ยค่ะบางทีก็ขาดสติหลงไปยาวหน่อยเงี้ยค่ะ
ความคิดเกิดให้รู้นะจำไว้นะ พอมันรู้แล้วมันจะพบความสุขเกิดขึ้นมาภายในจิตในใจของเรา ร่างกายเราก็จะดูเบาว่าง นะ พบกับความสุขเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม
ยังรู้สึกอยู่ค่ะยังเห็นความคิดอยู่ค่ะตอนนั่งฟังหลวงตาก็เห็นความคิด เกิดแล้วก็หายไปเกิดแล้วก็
ใช่อย่างนั้นอย่ามัวฟังอย่างเดียวต้องรู้ความคิด เห็นความคิดเมื่อมันเกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับเท่านั้นเอง ฟังนี้พอมันดับไปแล้วค่อยกลับมาฟังใหม่ ไปอยู่ที่ไหนก็ให้ทำอย่างนี้ เรื่องของเราที่เราจะดำเนินการนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในตัวนี้แหละ จำไว้นะ ร่างกายแม็กยังเบาอยู่ไหมตอนนี้
ครับเบา
เบาอยู่นะน้องดาละเบาอยู่ไหมลูก
ก็ยังรู้สึกค่ะแต่ว่าเวลาเดินค่ะมันจะหนัก
หนักอยู่ หนักเหมือนเดิมไหมหรือว่าเบาลงมาบ้าง
คือตอน เบาลงมาบ้างค่ะแล้วก็ ตอนกลางวันเดินก็ไม่ค่อยเป็นไรค่ะแต่ว่าตอนคืนถ้าเดินมากๆแล้วมันจะหนักหนักจน จะเอาไม่ไหวแล้ว
ต้องสู้กับมันนะ
ก็เดินเรื่อยๆ
เพราะเขามาขัดขวางเรา นะถ้าเป็นอย่างนี้ให้ ถ้ากลับไปบ้านแล้วให้อำลาชาวทิพย์นะ ให้ทำครั้งเดียว ต่อไปนะถ้ามันเป็นอย่างนี้ให้ทำครั้งเดียวแล้วพูดคุยกับเขา นะบอกว่าให้มาปฏิบัติด้วยกัน นะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นะบอกเขางั้น เรามาปฏิบัติด้วยกันขัดขวางผู้ปฏิบัติธรรมเป็นบาปนะเราไม่อยากต้องการให้ท่านต้องเป็นบาปต้องไปตกนรกบอกงั้นนะมาปฏิบัติด้วยกันดีกว่านะทำอย่างนี้นะ แล้วนุกละลูกเป็นไงบ้าง
ไม่เหลือ
ก็มีความคิดเกิดดับก็บางทีก็เร็วบางทีก็ช้าบ้างค่ะ แล้วก็เมื่อคืนก็ รู้เท่าทันอารมณ์บ้างคือมันเกิดขึ้นมาแบบ เกิดเกิดเกิดตลอดเหมือนความกลัวเนี่ยค่ะแต่ว่าเราก็เหมือนรู้มันแล้วเราก็ลดมันไปเรื่อยๆค่ะ ก็มี
ดีแล้ว
ขึ้นมาบ้างแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นมา
เรารู้เท่าทันมันเท่านั้นเอง เราจะดับสิ่งเหล่านี้ไปหมดไม่ได้ เรามีหน้าที่รู้มีหน้าที่ดูมัน จิตที่มีปัญญาเต็มที่นั้น มีหน้าที่ของจิตมีอย่างเดียว สักแต่รู้สักแต่เห็น จำไว้ ดูเฉยๆเท่านั้นเอง จิตมีปัญญาเต็มที่แล้วมันจะอ๋ออย่างนี้ไม่มีอ๋อเราพูดให้ฟังว่าอ๋อ มันมาดับดับดับมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ใหม่ๆนี่มันเป็นทุกข์นะขันธ์ทั้งห้านี่เป็นทุกข์นะ พอเราออกจากมันได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันเป็นธรรมดา ธรรมดา ที่ว่าเป็นธรรมดาธรรมดานี่คือความธรรมดานั้นมันจะ เข้ามาหาเรา ตัวเราจะรับรู้รับทราบในขณะนั้นทันทีทันใดว่ามันเป็นธรรมดาธรรมดาที่สุด ไม่มีสิ่งใดแล้วในเราในโลกในจักรวาลนี้แล้วเราก็ไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนความเป็นธรรมดาตัวนี้ เราจะเห็นในขณะนั้นเลยไม่ว่าจะเห็นต้นไม้ภูเขาเป็นนกเป็นสัตว์ทั้งหลายจะเห็นมันเป็นธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง เห็นเท่านั้นเอง นะเห็นว่ามันเป็นธรรมดาธรรมดาที่สุด มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ความโลภความโกรธความหลงก็เป็นความโลภความโกรธความหลงมันก็ตั้งของมันอยู่อย่างนั้นต้นไม้มันก็เป็นอย่างมันอยู่อย่างนั้นเราไปคิดต่อเท่านั้นเอง ตาเห็นก็ไปคิดต่อโอ้ตอนนี้สวยนะ เนี่ยไปแล้วนิดหนึ่งแล้วเห็นไหมล่ะอันนี้ไม่สวยนะนี่ นะ จิตที่มีปัญญาดีแล้วนะเราฝึกได้ โดยการมีสตินี่แหละใครๆก็ทำได้ จำไว้ ไม่เป็นลิงแล้ว นะมือไปติดอยู่ก็ไม่รู้ นะให้ตั้งใจทำกันจริงๆนะ เอาละแค่นี้ก่อนนะ